พยายามเล่นกี่เรื่องก็ไม่ดัง แม้คู่พระเอกตัวท็อป เปิด 5 นางเอกช่อง 3 ดังไม่สุด อยู่ช่องมา 10 กว่าปี ยังไม่ได้เป็นตัวท็อป รุ่นน้องกลับดังกว่าอันดับ 1 มิ้นต์ ชาลิดา สำหรับสาวมิ้นต์ ชาลิดา นั้นถือเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่อง 3 สาวมิ้นนั้นโด่งดังจากผลงานละครเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขา ตอนปฐพีเร่รัก ซึ่งไม่ใช่ผลงานละครเรื่องแรกของเจ้าตัว หลังจากนั้นสาวมิ้นก็มีผลงานละครตามมาอีกมากมาย และอยู่มา 10 กว่าปี แต่สาวมิ้นก็ไม่อยากจะมีละครเรื่องไหนที่ขึ้นชื่อว่าเป็น masterpiece สักที แต่สาวมิ้นก็ไม่น้อยใจ ยังรับคำติชมของแฟนคลับมาพัฒนาตัวเองอีกด้วยอันดับ 2 มาร์กี้ ราศรีมาถึงคิวของคุณแม่ลูกแฝดอย่างสาวมาร์กี้ ราศรีเป็นนางเอกอีกคนที่แจ้งเกิดจากผลงานละครเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขา ตอนวายุภักษ์มนตรา สาวมาร์กี้นั้นก็ถือเป็นนางเอกอีกคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวท็อปของช่อง 3 แต่ชาวเน็ตบางคนก็พากันบอกว่าสาวมาร์กี้นั้นเล่นละครไม่โดดเด่นเลย ได้แต่บทเดิมๆอย่างสาวแก่นๆเท่านั้นเองอันดับ 3 แพทริเซีย กู๊ดมาถึงคิวของนางเอกสาวที่เพิ่งมีดราม่ามาอย่างหนักหน่วงอย่างสาวแพทริเซีย กู๊ดสาวแพทริเซียนั้นถือเป็นนางเอกคู่บุญของคุณไก่วรายุทธละครหลายต่อหลายเรื่องที่สาวแพทริเซียได้เล่นก็มีคุณไก่นี่แหละค่ะที่เป็นผู้จัดแม้สาวแพทริเซียจะเล่นละครมานานหลายปีแล้วแต่ชาวเน็ตหลายคนก็ลงความเห็นว่าไม่มีผลงานไหนของเธอที่ปังสักทีอันดับ 4 แยม มทิรามาถึงคิวของนางเอกสาวแก๊งเดียวกับสาวแพทริเซียอย่างสาวแยม มทิราที่ได้แสดงละครครั้งแรกเมื่อปี 2555 ผ่านมา 7 ปีแล้วสาวแยมก็ไม่เห็นจะมีละครเรื่องไหนเข้าขั้นปังเป็นกระแสเรตติ้งพุ่งกับเขาสักทีจนตอนนี้สาวแยมยังคงเป็นเพียงนางเอกเบอร์รองของช่อง 3 เท่านั้นเองอันดับ 5 พิมรณิดาสมฉายานางเอกหน้าหวานมีผลงานอย่างต่อเนื่องสำหรับพิมรณิดาเตชะสิทธิ์ถึงแม้นางเอกสาวจะได้เล่นหลายบทบาทแต่ก็ถูกข่าวเมาส์กระพือปีกไม่มีละครเรื่องไหนที่เล่นดังเปรี้ยงสักเรื่องเลยมีงานออกมาเรื่อยๆนั้นต้องขอบคุณโอกาสที่ให้มาตลอดยอมรับได้รับบทที่ไม่ซ้ำกันเลย